อยู่ใกล้คนแบบไหนคุณก็จะเป็นแบบนั้น จงเลือกสภาพแวดล้อมให้ดี แล้วชีวิตของคุณจะไปไกลกว่าที่คิด สวัสดีค่ะดิฉันบัณฑิตา พานจันทร์ เคยเป็นไหมคะที่รู้สึกว่าตัวเองมีความสามารถ แต่ก็ไปไม่สุดสักที ถึงจะมีเป้าหมายที่ชัดเจน แต่ทำไปสักพักก็หมดไฟ อยากจะเปลี่ยนชีวิตนะ แต่สุดท้ายก็วนลูปอยู่ที่เดิม ถามว่าทำไมบางคนโตเร็วแบบก้าวกระโดด แต่บางคนกลับติดอยู่ที่เดิมแม้ว่าจะเก่งแค่ไหนก็ตาม คำตอบก็คือสภาพแวดล้อมนั่นเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ทำงานอะไร หรือว่ามีเป้าหมายยังไง คนรอบตัวมีอิทธิพลกับคุณเสมอค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณอยู่กับคนที่เอาแต่บ่นว่ามันยาก คุณก็จะรู้สึกว่ามันยากจริงๆ แต่ถ้าคุณอยู่กับคนที่มองหาโอกาสตลอดเวลา คุณก็จะเริ่มเห็นช่องทางใหม่ๆ และถ้าเกิดว่าคุณอยู่กับคนที่กล้าลงมือทำ คุณก็จะกล้าเริ่มลองสิ่งใหม่มากยิ่งขึ้น สภาพแวดล้อมไม่ใช่แค่ที่คุณอยู่เท่านั้น แต่มันคือทุกคนที่คุณคุยด้วยทุกวัน ถ้าเกิดคุณเปลี่ยนคนรอบข้าง นั่นก็เท่ากับคุณก็จะเปลี่ยนวิธีการคิด แล้วก็คุณก็จะเปลี่ยนชีวิตด้วยนั่นเอง บางคนบอกว่าธุรกิจมันยาก มีแต่คนรวยเท่านั้นที่ทำได้ ต้องมี connection เยอะๆ ไม่อย่างนั้นเจ๊งแน่ ถ้าคุณเคยได้ยินอะไรแบบนี้มาตลอดนะคะ ก็ไม่แปลกเลยที่คุณจะรู้สึกว่าธุรกิจมันเป็นเรื่องไกลตัว เพราะตั้งแต่เด็กเราก็โตมาในสังคมที่ให้ค่ากับการเรียนให้เก่ง หางานที่มั่นคงมากกว่าการสร้างธุรกิจของตัวเอง พ่อแม่บางคนก็อาจจะบอกว่าตั้งใจเรียนนะลูก จะได้มีงานดีๆทำ ไม่ต้องเสี่ยงแบบคนที่ทำธุรกิจ หรือว่าครูก็อาจจะเสริมอีกว่า ถ้าเกิดว่าเรียนได้เกรดดี อนาคตดีแน่นอน ถ้าเรียนไม่เก่งก็ไปขายของเถอะ คือคนรอบข้างก็มักจะย้ำว่าทำงานประจำปลอดภัยกว่า ไม่ต้องมาลุ้นว่าจะขายได้หรือเปล่า ถ้าฟังแบบนี้ทุกวันนะคะ มันก็จะซึมเข้าสมองโดยไม่รู้ตัว จนเราคิดไปเองว่าธุรกิจมันเป็นเรื่องไกลตัว มันเป็นเรื่องเสี่ยง และก็เป็นเรื่องที่มีแต่คนรวยเท่านั้นที่ทำได้ ทั้งที่จริงๆแล้วอะค่ะ ธุรกิจอาจจะอยู่ใกล้ตัวกว่าที่คุณคิดก็ได้ แค่คุณจะต้องเปลี่ยนวิธีในการมองมัน หลายคนพอเรียนจบแล้วก็เข้าสู่ชีวิตการทำงาน หลายคนก็ติดอยู่ในลูปเดิม ที่ต้องตื่นเช้า ไปทำงาน กลับมาบ้าน แล้วก็เล่นมือถือ แล้วก็หลับไป แล้วก็ตื่นไปทำงานใหม่ในตอนเช้าค่ะ พอเงินเดือนออกก็ดีใจ ใช้จ่ายนิดหน่อยแล้วสุดท้ายก็รอเงินเดือนรอบใหม่ไปเรื่อยๆ อยากทำธุรกิจอยู่นะคะ แต่ลึกๆแล้ว แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง เพราะคนรอบตัวไม่มีใครทำให้เห็นเป็นตัวอย่าง พอจะไปหาความรู้เกี่ยวกับธุรกิจ ก็ดันไปเจอแต่คนบอกว่า อย่าทำเลยมันเสี่ยง เห็นไหมคนเจ๊งกันเยอะ เป็นลูกจ้างดีกว่า สบายกว่า ไม่ต้องมานั่งปวดหัว แล้วพอเราฟังไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะเริ่มกลัว กลัวว่าถ้าเกิดล้มล่ะจะเป็นยังไง ถ้าขาดทุนล่ะจะเป็นยังไง ถ้าไม่มีใครซื้อของล่ะจะเป็นยังไง แล้วสุดท้ายก็เลือกที่จะอยู่ที่เดิม เลือกความสบายใจระยะสั้น และก็กลับไปใช้ชีวิตแบบวนลูปเหมือนเดิม ทั้งที่ในใจลึกๆแล้วรู้สึกว่าตัวเองอยากจะเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าวันหนึ่งคุณได้ลองเปิดหูเปิดตานะคะ บางทีอาจจะเป็นการบังเอิญไปอ่านบทสัมภาษณ์ของเจ้าของธุรกิจที่เขาเริ่มจากศูนย์ หรือว่าอาจจะฟังพอดแคสต์ที่พูดถึงวิธีในการเริ่มต้นธุรกิจแบบไม่ต้องใช้เงินเยอะ หรือแค่ได้เจอเพื่อนที่เคยเป็นพนักงานเหมือนกัน แต่ตอนนี้เขาลาออกไปทำธุรกิจส่วนตัว แล้วก็ไปได้สวยมาก คุณก็อาจจะเริ่มสงสัยว่าทำไมบางคนเริ่มจากศูนย์แต่เขาสามารถไปได้ไกล หรือว่าเราคิดไปเองว่าธุรกิจมันเป็นเรื่องยาก แล้วคุณก็จะเริ่มเปิดรับสิ่งใหม่ๆ เปลี่ยนมุมมองจากที่เคยกลัวธุรกิจเป็นเรื่องไกลตัว ก็กลายเป็นอยากรู้มากยิ่งขึ้น คุณก็เริ่มอ่านหนังสือเรื่องราวของคนที่เขาทำสำเร็จ ดูวิดีโอการสัมภาษณ์ของเจ้าของธุรกิจที่ล้มแล้วก็ลุกขึ้นใหม่ แล้วก็เข้ากลุ่มที่มีแต่คนเริ่มต้นเหมือนกัน คุณก็เริ่มได้ยินคำพูดที่แตกต่างจากที่คุณเคยได้ยินมาตลอด ที่จริงเริ่มจากเล็กๆก็ได้นะคะ ธุรกิจไม่ได้วัดกันที่เงินลงทุน แต่วัดกันที่ไอเดียและก็วิธีการคิด ล้มแล้วลุกใหม่ ถือว่าเป็นเรื่องปกติ ลองนึกภาพดูนะคะ ถ้าคุณอยู่ในกลุ่มของคนที่ทำธุรกิจและก็ประสบความสำเร็จ คุณก็จะเห็นว่าความสำเร็จเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้จริง ถ้าคุณอยู่ในกลุ่มของคนที่ทำธุรกิจแบบคิดระยะยาว คุณก็จะเข้าใจว่าการล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่มันเป็นเรื่องปกติของคนที่โตขึ้น ถ้าคุณอยู่ในกลุ่มของคนที่เน้นสร้างคุณค่าให้ลูกค้า ไม่ใช่แค่แข่งกันเรื่องตัดราคา แล้วคุณจะรู้ว่ายังมีลูกค้าที่พร้อมจ่ายแพงขึ้น ถ้าเกิดคุณมีสิ่งที่แตกต่าง คุณจะเลิกกลัว เลิกคิดว่าธุรกิจเป็นเรื่องของคนรวยเท่านั้น เพราะคุณเห็นกับตาแล้วนะคะว่าคนที่สำเร็จไม่ใช่เพราะโชคช่วย แต่เพราะว่าเขาเลือกสังคมที่ช่วยให้เขาเติบโต คุณก็เปลี่ยนชีวิตของคุณได้ถ้าเลือกอยู่ในกลุ่มที่ใช่ ธุรกิจไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป มันเป็นเรื่องของคนที่กล้าเปิดหูเปิดตา และก็เลือกสังคมที่พาตัวเองไปข้างหน้า เปลี่ยนสังคม เปลี่ยนมุมมอง แล้วก็เปลี่ยนชีวิต แค่ หก เดือนถึง หนึ่ง ปีนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ถูกที่ถูกคน ชีวิตของคุณก็จะไม่เหมือนเดิม คุณมีศักยภาพมากกว่าที่คุณคิด แต่ต้องอยู่ในที่ที่ทำให้มันเกิดขึ้นได้จริง จากที่ไม่มีอะไร เราสามารถมี หนึ่ง ล้านแรกได้ แล้วก็มี สิบ ล้าน แล้วก็ชีวิตของคุณก็จะเปลี่ยนไปตลอดกาล ถ้าคุณเคยเชื่อว่าธุรกิจเป็นเรื่องของคนรวย หรือว่าต้องมีเงินทุนถึงจะเริ่มได้ ขอบอกเลยนะคะว่าความจริงมันไม่ใช่แบบนั้น เพราะมีคนมากมายที่เริ่มจากศูนย์ ไม่ได้มี connection ไม่ได้มีเงินทุนก้อนใหญ่ ไม่ได้มีใคร support แต่สุดท้ายเขาก็สร้างธุรกิจของตัวเอง แล้วก็เติบโตได้ และสิ่งหนึ่งที่ทำให้พวกเขาเปลี่ยนจากศูนย์เป็นหนึ่งล้านแรก หรือว่าไปเป็นสิบล้านได้ก็คือสังคมที่พวกเขาอยู่ และแนวคิดที่ได้ซึมซับนั่นเอง แล้วคนที่เริ่มจากศูนย์เขาต้องคิดแบบไหน ลองนึกภาพดูนะคะ คนแรกทำงานเก็บเงินเดือนละ สองหมื่น บาท แล้วก็ตั้งใจที่จะเก็บเงิน ห้า ปีเพื่อเปิดร้าน คนที่สองเริ่มขายของออนไลน์ตั้งแต่เงินเดือน ศูนย์ บาท ขายผิดบ้าง ถูกบ้าง แต่ก็เรียนรู้ตลอด ห้า ปีผ่านไป คนแรกเก็บเงินได้ แต่ก็ยังไม่กล้าลาออกเพราะว่ากลัวเงินหมด ส่วนคนที่สองอาจจะล้มไปหลายรอบ แต่ตอนนี้มีรายได้หลักแสนต่อเดือน นี่แหละค่ะคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้คนที่ลงมือทำตั้งแต่วันนี้เติบโตเร็วกว่าคนที่รอให้พร้อม ถ้าคุณแวดล้อมตัวเองไปด้วยสังคมที่พร้อม support คุณ ก็จะเป็นการเร่งการเติบโตมากถึง สิบ เท่าเลยนะคะ ถ้าคุณอยู่ในสังคมที่ทุกคนมองว่าธุรกิจเป็นเรื่องไกลตัว คุณก็จะรู้สึกว่าเออมันยากจริงๆนั่นแหละ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในสังคมที่มีแต่คนลงมือทำ คุณก็จะเริ่มเห็นว่าอ๋อจริงๆแล้วมันมีทางไป ยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าเพื่อนรอบตัวของเรามีแต่คนที่เอาแต่บ่นว่าเศรษฐกิจแย่ คุณก็จะรู้สึกหมดหวัง แต่ถ้าเพื่อนรอบตัวมีแต่คนที่หาโอกาสใหม่ๆอยู่ตลอด คุณก็จะเริ่มมองหาโอกาสเหมือนกัน และนี่แหละค่ะคือเหตุผลที่ว่าทำไมสังคมถึงมีผลต่อความสำเร็จของคุณ แล้วจากศูนย์ไปมีหนึ่งล้านแรกได้ยังไง อย่างแรกนะคะ เริ่มจากสิ่งที่เล็กที่สุดก่อน เราไม่จำเป็นต้องรอให้มีเงินทุน หนึ่งแสน หรือว่า หนึ่งล้านก่อนนะคะ เราจะต้องคิดแบบคนรวยก็คือเริ่มจากโอกาสที่มีอยู่ตรงหน้า ข้อสองก็คือเรียนรู้จากคนที่ทำสำเร็จแล้ว อย่าไปถามคนที่ไม่เคยทำธุรกิจว่าธุรกิจมันดีไหม ให้ไปถามคนที่ทำแล้วรอด ข้อสาม เจอปัญหาให้เร็วที่สุด ยิ่งคุณเริ่มเร็วเท่าไหร่ คุณก็จะเจออุปสรรคเร็วขึ้น และก็พัฒนาได้ไวขึ้นข้อสี่ สร้างเงินสดหมุนเวียนก่อนที่จะหากำไรนะคะ หาวิธีทำให้เงินเข้าอย่างต่อเนื่อง ค่อยคิดถึงเรื่องกำไรสูงๆ ข้อห้า ขยายและต่อยอด จากหลักหมื่นไปเป็นหลักแสน จากหลักแสนไปเป็นหลักล้าน คุณก็ต้องคิดว่าจะทำยังไงให้มันขยายมากยิ่งขึ้นไปอีก แต่ถ้าคุณมีหนึ่งล้านแล้วค่ะ จะขยายไปเป็นสิบล้านก็คิดแบบนี้ อย่างแรกก็คือเลิกทำทุกอย่างคนเดียว หาทีมหา partner หรือว่าหาระบบที่ช่วยให้คุณโตได้ ต่อมาก็คือสร้างแบรนด์ให้แข็งแรงอย่ามัวแต่แข่งเรื่องราคา ต้องทำให้ลูกค้าเลือกคุณเพราะว่าคุณค่า ไม่ใช่เพราะว่าถูกกว่า จำไว้นะคะว่าเวลามีค่ากว่าเงิน อย่ามัวแต่ทำงานให้หนักขึ้น แต่จะต้องคิดว่าจะทำยังไงให้ธุรกิจโตขึ้นโดยใช้เวลาน้อยลง จงเลือกสังคมให้ดีกว่าเดิม ถ้าเกิดว่าคุณหาเงินหลักล้านได้แล้วค่ะ ลองไปอยู่กับคนที่เขามีสิบล้านหรือว่าร้อยล้านดูแล้วคุณจะเข้าใจเกมใหม่ๆมากขึ้น และก็อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงนะคะทุกธุรกิจมีช่วงขาขึ้นขาลง คนที่รอดคือคนที่ปรับตัวเร็วกว่าคนอื่น คุณเคยสังเกตไหมคะว่าทำไมบางคนทำธุรกิจมาเป็นสิบปี แต่ก็ยังอยู่ที่เดิม ในขณะที่บางคนใช้เวลาไม่กี่ปีก็เติบโตแบบก้าวกระโดด ความแตกต่างหลักๆไม่ใช่แค่เรื่องเงินทุนหรือว่าความขยันเท่านั้น แต่เป็นเรื่องของสังคมที่อยู่แล้วก็สิ่งที่เสพเข้าไปในหัวทุกวัน มีคนจำนวนไม่น้อยเลยนะคะ ที่พยายามทำธุรกิจ แต่สุดท้ายก็วนลูปอยู่ที่เดิมเพราะพวกเขาเสพสิ่งเดิมๆอยู่ในสังคมเดิมๆ อย่างเช่น คนที่ทำธุรกิจแต่ไปอยู่ในกลุ่มที่แข่งกันตัดราคา ทุกคนก็จะพูดเหมือนกันหมดว่า เศรษฐกิจแบบนี้ต้องขายถูกเข้าไว้ ไม่อย่างนั้นไม่มีใครซื้อ ลูกค้าสนแต่ของถูก ไม่มีใครสนใจคุณภาพหรอก กำไรน้อยๆ แต่ขายได้เยอะๆดีกว่า ไม่ต้องไปคิดเยอะ แล้วพอได้ยินแบบนั้นทุกวัน สุดท้ายก็จะเริ่มเชื่อว่ามันต้องเป็นแบบนั้น ว่าไม่มีใครกล้าขายแพง ไม่มีใครกล้าสร้างแบรนด์ของตัวเองทุกคนอยู่ในเกมที่ต้องแข่งกันตัดราคา และก็ทำธุรกิจก็เหนื่อย และกำไรก็น้อย ถ้าเกิดว่าคิดแบบนี้แล้วธุรกิจจะโตได้ยังไง ลองคิดกลับกันดูนะคะ ถ้าคุณอยู่ในกลุ่มของคนที่ขายราคาถูก ธุรกิจของคุณก็จะต้องแข่งกันเรื่องราคา ถ้าคุณอยู่ในกลุ่มคนที่เน้นสร้างคุณค่า ธุรกิจของคุณก็จะเป็นที่ต้องการ จงลองเปลี่ยนไปอยู่ในสังคมที่ขายของด้วยคุณค่า แล้วคุณจะเห็นว่ามีลูกค้าจำนวนมากที่พร้อมจ่ายแพงกว่า ถ้าคุณมีจุดขายที่แตกต่าง มีคนที่ทำธุรกิจโดยไม่ต้องแข่งราคา และก็ยังสำเร็จได้ มีคนที่สร้าง personal brand และก็ทำให้ลูกค้าอยากซื้อโดยไม่ต้องลดราคาพอคุณอยู่กับคนแบบนี้วิธีคิดของคุณก็จะเปลี่ยนไป จากเดิมที่คิดว่าต้องขายถูกเท่านั้น กลายเป็นต้องทำให้ลูกค้าอยากจ่ายแพงขึ้น ยกตัวอย่างนะคะ คนที่อยู่ผิดที่กับคนที่อยู่ถูกที่ คนที่อยู่ผิดที่ก็คือคนที่ทำธุรกิจแล้วก็ไปอยู่ในกลุ่มที่แข่งกันเรื่องราคา ที่เขาเชื่อว่าขายถูกที่สุด เท่ากับวิธีเดียวที่ขายได้ และก็จะพยายามลดต้นทุน ลดคุณภาพของสินค้าเพื่อให้ราคาถูกที่สุด สุดท้ายกำไรน้อยจนไปต่อไม่ได้ ส่วนคนที่อยู่ถูกที่ก็คือทำธุรกิจแล้วไปอยู่ในกลุ่มที่เน้นสร้างแบรนด์ เชื่อว่าลูกค้าเลือกซื้อก็เพราะคุณค่า ไม่ใช่แค่ราคา มองหาวิธีในการเพิ่มมูลค่าของสินค้าให้ดูพรีเมียม ก็จะสามารถขายราคาสูงขึ้น และก็ได้ลูกค้าที่มีคุณภาพ ถามว่าการที่อยู่ถูกที่ถูกกลุ่มมีผลต่อธุรกิจมากแค่ไหน ลองนึกภาพแบบนี้ดูนะคะ ถ้าคุณอยู่ในกลุ่มของนักลงทุนอสังหาที่เก่งเรื่องการบริหารทรัพย์สิน คุณก็จะมองเห็นโอกาสที่ทำเงินจากอสังหาที่คนทั่วไปไม่เห็น ถ้าคุณอยู่ในกลุ่มเจ้าของแบรนด์ที่เน้นขายของพรีเมียม คุณก็จะเข้าใจว่าทำไมบางแบรนด์ถึงขายแพงกว่า แต่คนก็ยังแย่งกันซื้อ ถ้าคุณอยู่ในกลุ่มของนักธุรกิจที่เน้นสร้างระบบและก็ขยายธุรกิจ คุณก็จะได้เรียนรู้วิธีในการทำให้ธุรกิจโตแบบไม่ต้องทำงานหนักมากขึ้น ทุกอย่างมันเริ่มจากที่ว่าคุณอยู่ในกลุ่มไหน และนี่ก็คือวิธีในการออกจากวงจรเดิมๆ ข้อที่หนึ่งก็คือหยุดเสพสิ่งที่ทำให้คุณติดอยู่ที่เดิม เลิกฟังคนที่บอกว่าทำธุรกิจจะต้องแข่งกันเรื่องราคา หยุดอยู่ในกลุ่มที่คอยบ่นว่าเศรษฐกิจแย่ ทำอะไรไปก็ล้มเหลว ข้อสอง จงแวดล้อมตัวเองกับคนใหม่ๆที่ทำให้คุณคิดได้ไกลขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเข้าร่วม community ของนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ หรือว่าอ่านเรื่องราวของคนที่ทำธุรกิจเติบโตขึ้นจากการสร้าง personal brand ข้อสาม เปลี่ยนวิธีคิดเกี่ยวกับลูกค้า ลูกค้าไม่ได้เลือกซื้อเพราะว่าของถูกเสมอไปนะคะ ถ้าคุณมีสิ่งที่แตกต่าง ลูกค้าก็จะยอมจ่ายเพิ่มเพื่อให้ได้มัน ข้อสี่ ลงมือทำจริง และก็ปรับตัวตามคนที่สำเร็จ ทดลองสร้างแบรนด์ของตัวเองไม่ใช่แค่ขายตามกระแส มองหาจุดแข็งของสินค้าหรือว่าบริการของคุณ และก็ทำให้มันเป็นจุดเด่นที่ไม่เหมือนใคร จำไว้นะคะว่าอย่าให้สภาพแวดล้อมที่ผิดๆมาฉุดรั้งความสำเร็จของคุณ คุณมีดีอยู่ในตัวอยู่แล้ว แค่ต้องอยู่ให้ถูกที่ถูกทาง ปลาจะเก่งแค่ไหนถ้าว่ายอยู่ในอ่าง มันก็ไปไกลไม่ได้ ลองนึกภาพปลาตัวหนึ่งที่จริงๆแล้วมันว่ายน้ำเก่งมาก แต่ถ้าปล่อยให้มันอยู่ในอ่างเล็กๆ ต่อให้มีศักยภาพมากแค่ไหน ก็ไม่มีทางว่ายไปไกลกว่านั้น แต่ถ้าคุณเอาปลาตัวเดิมไปปล่อยลงในแม่น้ำหรือว่ามหาสมุทร มันก็จะว่ายไปได้ไกลแค่ไหนก็ตามที่มันต้องการ ซึ่งก็ไม่มีขีดจำกัด คนเราก็เหมือนกันนะคะ ถ้าคุณอยู่ในที่ที่ไม่ได้มีใครเห็นคุณค่า คุณก็จะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า ถ้าคุณอยู่กับคนที่ไม่เชื่อในตัวคุณ คุณก็จะเริ่มสงสัยว่าตัวเองทำได้จริงไหม ถ้าคุณอยู่ในสังคมที่มีแต่คนบ่น มีแต่พลังลบ คุณก็จะรู้สึกหมดไฟโดยไม่รู้ตัว แต่ถ้าคุณเปลี่ยนไปอยู่ในที่ที่ใช่ อยู่ในที่ที่เห็นคุณค่าของคุณ คุณก็จะเริ่มฉายแววออกมานะคะ จงอยู่ให้ถูกที่แล้วคุณจะโตไว แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ผิดที่ก็หมดไฟได้ง่ายเช่นกัน อยู่ในสังคมที่ดีก็จะมีแต่คน support ถ้าอยากทำธุรกิจก็จะมีคนแนะนำว่าควรเริ่มจากอะไร ถ้าล้มเหลวก็จะมีคนบอกว่าไม่เป็นไร ลุกใหม่ได้ ถ้ามีไอเดียอะไรใหม่ๆนะคะ คนรอบข้างก็จะช่วยต่อยอดให้ไปได้ไกลมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าคุณอยู่ในสังคมที่ผิด คุณก็จะกดพลังตัวเองลง อยากลองทำอะไรใหม่ๆ คนรอบข้างก็บอกว่าอย่าเลย เดี๋ยวเจ๊ง มีความสามารถนะ แต่ก็ไม่ได้มีพื้นที่ให้แสดงออก อยู่กับคนที่ไม่เห็นค่า สุดท้ายก็จะเริ่มไม่เห็นค่าตัวเองด้วย คุณอาจจะมีศักยภาพระดับร้อย แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในที่ที่ให้คุณใช้แค่สิบ มันก็ไม่มีทางไปถึงศักยภาพสูงสุดได้ ชีวิตคุณจะไปไกลแค่ไหนขึ้นอยู่ที่ว่าคุณเลือกอยู่ที่ไหน ถ้าคุณอยู่ในที่ที่ถูกต้อง คุณก็จะพัฒนาตัวเองได้เร็ว คุณก็จะรู้สึกมีพลังและก็มีแรงผลักดัน คุณก็จะมองเห็นโอกาสใหม่ๆ ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ผิดที่ คุณก็จะรู้สึกหมดไฟแบบไม่รู้ตัว คุณจะเสียเวลาอยู่กับสิ่งที่ไม่ทำให้คุณโตขึ้น คุณจะเริ่มสงสัยในความสามารถของตัวเอง ถ้าตอนนี้คุณรู้สึกหมดไฟ ไม่มั่นใจ หรือรู้สึกว่าทำอะไรก็ไม่สุด ลองถามตัวเองดูนะคะว่าเราอยู่ในที่ที่ถูกต้องแล้วหรือยัง จำไว้นะคะว่าปลาที่เก่งจะต้องได้ว่ายน้ำในทะเล ไม่ใช่อ่างเล็กๆ จรวดถูกสร้างมาให้พุ่งขึ้นสู่ฟ้า ไม่ใช่อยู่แค่บนดิน คุณก็เหมือนกันนะคะ คุณมีศักยภาพอยู่แล้ว แต่จะต้องอยู่ในที่ที่สามารถผลักดันให้มันออกไปได้ไกลมากยิ่งขึ้น และนี่ก็คือสามสเต็ปที่จะหาที่ของคุณให้เจอแล้วก็ไปให้สุด ข้อที่หนึ่งก็คือสำรวจตัวเองให้ลึกกว่าเดิม ว่าอะไรที่ทำแล้วรู้สึกสนุกจนลืมเวลา อะไรที่ทำแล้วทำได้ดีเป็นพิเศษ แล้วคนรอบข้างก็ชมคุณเรื่องนั้นบ่อยๆ ถ้าคุณทำงานที่ต้องตื่นเช้าไปเจอคนที่ดูดพลังคุณทุกวัน แล้วคุณรู้สึกหมดไฟแบบไม่รู้ตัว นี่อาจจะไม่ใช่ที่ของคุณ แต่ถ้าคุณทำอะไรสักอย่างแล้วรู้สึกว่า เฮ้ยนี่แหละฉันชอบสิ่งนี้ นั่นแหละค่ะ มันอาจจะเป็นที่ของคุณก็ได้ ข้อสอง ลองเปลี่ยนสังคม เปลี่ยนคนที่คุณคุยด้วย เคยเจอไหมคะ แค่เปลี่ยนกลุ่มเพื่อน หรือว่าคุยกับคนใหม่ๆ คุณก็จะเริ่มเห็นโลกอีกแบบ ถ้าคุณอยากจะทำธุรกิจ ก็ไปอยู่กับคนที่ทำธุรกิจแล้วรอด ถ้าคุณอยากจะโตในสายงาน ก็ไปอยู่กับคนที่เก่งกว่าคุณ ถ้าคุณอยากจะมีไอเดียใหม่ๆ ก็ไปอยู่กับคนที่กระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ บางทีคุณไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองก็ได้นะคะ แค่ต้องเปลี่ยนสภาพแวดล้อมที่คุณอยู่ ข้อสาม ลงมือทำจริงแล้วก็ปรับตัวเร็ว ที่ของคุณจะไม่เดินมาหาคุณเอง แต่คุณต้องออกไปหามัน ลองทำในสิ่งที่ไม่เคยทำ ถ้าเจออะไรที่ไม่ใช่ก็ให้เปลี่ยนเร็ว แต่ถ้าเจอสิ่งที่ใช่ก็ให้ทุ่มให้สุดตัว เพราะการที่อยู่ผิดที่นานเกินไปก็จะทำให้คุณเสียเวลา ถ้ารู้แล้วว่าอยู่ผิดที่จะต้องออกมาให้ไว ถ้ารู้แล้วว่าอยู่ถูกที่ก็ต้องไปให้สุด อย่าเสียเวลาอยู่แค่ครึ่งครึ่งกลางๆ ถ้าเกิดว่าคุณทำแบบครึ่งครึ่งกลางๆ คุณก็จะเสียเวลาเป็นสองเท่า แต่ไม่ได้อะไรเลย ถ้าทำแบบนี้นะคะ คุณก็จะไม่ได้พัฒนาอะไรจริงจัง ถ้าอยากทำธุรกิจแต่ก็ไม่ได้ทุ่มสุดตัว สุดท้ายก็ไปไม่ถึงไหน ถ้าอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตแต่ยังลังเล ทุกอย่างก็เหมือนเดิม ถ้าคุณไม่เลือกให้ชัดเจนนะคะ ชีวิตของคุณก็จะอยู่วนลูปแบบเดิมตลอดไป คนที่อยากออกจากงานประจำไปทำธุรกิจ แต่ก็ยังจับปลาสองมือ สุดท้ายงานประจำก็ไม่รุ่ง ธุรกิจก็ไม่รอด คนที่อยากจะพัฒนาตัวเอง แต่ก็ยังใช้เวลากับสิ่งที่ไม่พาไปไหน ความรู้ก็ไม่ได้เพิ่มขึ้น คุณค่าของตัวเองก็ไม่โต คนที่อยากจะเปลี่ยนชีวิต แต่ยังอยู่ใน comfort zone ปีนี้ก็เหมือนปีก่อน และปีหน้าก็เหมือนปีนี้เช่นกัน ถ้าเหนื่อยแล้วไม่เห็นผล ควรเปลี่ยนทางนะคะ ไม่ใช่เดินวนอยู่ที่เดิม ในระหว่างที่คุณยังลังเลว่าจะทำดีหรือว่าไม่ทำดี คนอื่นเขาทำไปแล้วค่ะ เขาทำไปไกลกว่าคุณแล้ว ถ้าคุณอยากจะสำเร็จคุณจะต้องตัดสินใจ ถ้าคุณไม่เลือกอะไรเลย สุดท้ายทุกโอกาสก็จะผ่านไปแบบเปล่าประโยชน์ เลิกทำแบบครึ่งๆกลางๆได้แล้วค่ะ อยากทำอะไรจริงจังก็เลือกแล้วก็ทุ่มไปเลย ถ้ากลัวผิดพลาดจำไว้ว่าผิดเป็นครูดีกว่าเสียเวลาทั้งชีวิต อย่าปล่อยให้ตัวเองใช้เวลาไปวันๆแบบไม่มีเป้าหมาย ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จ คุณจะต้องไปให้สุด แล้วก็จะต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน บวกกับมีโฟกัสที่บ้าคลั่ง ถ้าไม่มีเป้าหมายก็เท่ากับหลงทาง แต่ถ้าเกิดว่ามีเป้าหมายที่ไม่โฟกัส คุณก็จะเดินช้า แต่ถ้าคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจน และก็โฟกัสแบบบ้าคลั่ง คุณก็จะประสบความสำเร็จพุ่งไปไกลแบบจรวดเลยค่ะ วิธีการตั้งเป้าหมายให้ชัด บวกกับมีโฟกัสให้สุด ข้อที่หนึ่งรู้ว่าคุณอยากจะไปที่ไหน สมมติอยากมีรายได้เดือนละ หนึ่งแสน แล้วตอนนี้คุณอยู่ตรงไหน จะต้องทำอะไรบ้างถึงจะไปถึงตรงนั้น ถ้าอยากจะมีธุรกิจของตัวเอง แล้วธุรกิจอะไร เริ่มต้นยังไง ต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มบ้าง อยากจะมีไลฟ์สไตล์ที่อิสระ จะต้องหาเงินเท่าไหร่ ด้วยวิธีไหน เป้าหมายที่ดีจะต้องจับต้องได้ ไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆนะคะ ข้อสอง ตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป หยุดเสียเวลากับสิ่งที่ไม่พาคุณไปข้างหน้า หยุดทำทุกอย่างพร้อมกันจนไม่มีอะไรที่ชัดเจน หยุดให้เวลากับสิ่งที่ดูเหมือนสำคัญ แต่จริงๆแล้วไม่ได้ทำให้คุณเข้าใกล้เป้าหมายเลย จงโฟกัสให้เต็มที่ ไม่ใช่แค่ทำทุกอย่างแบบครึ่งๆกลางๆ ข้อสาม ทำทุกวัน ไม่ใช่ทำแค่วันที่มีแรงบันดาลใจเท่านั้น คนส่วนใหญ่เริ่มต้นได้ดี แต่จบไม่เป็น วันไหนไฟลุกก็มุ่งมั่นสุดๆ แต่พอหมด passion ก็ทิ้งทุกอย่างไปกลางทาง สุดท้ายเวลาผ่านไปหนึ่งปี คุณก็ยังคงอยู่ที่เดิมเพราะว่าทำไม่สุดนั่นเอง ความสำเร็จไม่ได้มาจากแรงบันดาลใจ แต่มาจากวินัยที่ชัดเจน ไม่ต้องรอให้รู้สึกว่าอยากทำ แต่ต้องทำให้มันเป็นนิสัย ไม่ต้องรอให้มีอารมณ์ แต่ตื่นมาก็ทำเลยค่ะ ทำเป้าหมายของคุณให้เหมือนกับการแปรงฟัน ก็คือคุณไม่ได้รู้สึกอินกับการแปรงฟันทุกเช้า แต่คุณตื่นมาก็ทำมันโดยอัตโนมัติไม่ต้องคิดอะไร